คลิปนี้ ทำหลังจากคลิปเมื่อกี้นะครับคลิปเมื่อกี้ทำแล้วก็ลงไปนะครับสดๆร้อนๆนะครับ สำหรับช่อง Big Survey นะครับ เช่าขายพระนะครับผม ขายให้เช่าพระนะครับ ยกลังหรือว่าเป็นเหรียญนะครับได้หมดนะครับ นี้ผมก็ทำคำผิดคลิปนะหลังจากเมื่อกี้นะที่เปิดไปนะ เมื่อกี้เป็นท้าวเวสนะที่ว่า คิดว่าเป็นเม็ดเหรียญ ไข่ปลานะครับแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งมานะครับล่าสุดนะครับลองจากเมื่อกี้นะนี่ผมก็มาทำคลิปเลยนะ จะมาอัปเดตเลยนะครับผมเหรียญไข่ปลาหกห้านะครับ อันนี้ก็มาล่าสุดนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ที่ผมคิดว่าเป็นเหรียญนี้นะไม่ใช่นะแต่นี่เพิ่งมานะครับนะ นี่นะครับตลับพระ เป็นเนื้อมาลังมหาชนวนนะครับสร้างสองร้อยลังนะครับอันนี้ นะจะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมี การันตีนะครับนี่ครับ ผ้าแท้นะครับ พี เอส จี เอ นะครับนะ จะมีแบบนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะเอกลักษณ์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ออกเดือนกันยาเลยครับรุ่นนี้ นำมาดูนะผมเอาผมบูชาเนื้ออะไรมานะครับเอาเหรียญอะไรนะ นี่เป็นชนวนนะครับไม่มีห่วงนะ ชนวนไม่มีห่วง รายการนี้นะก็เป็นที่นิยมมากนะ นะเป็นที่นิยมมากนะสำหรับ มหาชนวนนะเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งสองนะ สำหรับไม่ รายการนี้ไม่มีห่วงนี่จะตอกเลขโค้ดด้านหน้านะครับตรง ไหล่หลวงพ่อนะด้านขวามือนะครับหัวมือหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ ตอกชนวนนะครับมชนะครับตรง ด้านซ้ายนะ ไหล่หลวงพ่อนะครับผมแล้วก็ตอกสามสิบนะครับสามสิบปีนะตรงนี้นะดาวกระจายนะ ตรงสังกตินะครับแล้วก็เป็นบล็อกทองคำนะ เนี่ย บล็อกทองคำนะเป็นมี ตรงอักขระจะมีหาง หางยาวเลยครับสองสองเส้นนะสองขีดนะติดกับ ขอบเหรียญนะครับยาวเลยครับ นี่ผมไม่มีกล้องส่องพระนะเพราะว่าทำคลิป ที่ทำงานนะครับได้พระมาก็ มาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมเลยนะ เหรียญสวยนะครับออกม่วงๆเลยนะนี่ครับ มหาชนวนนะหลวงพ่อนะครับแบบครึ่งองค์นะครับ เหรียญสวยๆนะครับเหรียญนี้ นะครับ นี่ครับไม่มีห่วงนะรายการนี้นะพิมพ์นิยมนะเนี่ยหลัง หลังพัดยศนะครับ นะบล็อกทองคำนะครับ นี่นะครับ นะออกปีหกห้านะครับล่าสุดเลยนะ ตอนนี้นี่ในเช่าหาบูชานะครับเปิดลุ้นกันเยอะเลยนะ หลังหนึ่งก็ อยู่ที่ประมาณแสนหกนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะตอนนี้นะ ราคา อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เหรียญสวยนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนานๆหน่อยนะ ไข่ปลานะเม็ดไข่ปลา ขอบเหรียญจะเป็นไข่ปลานะครับ เป็นเม็ดๆนะล้อมรอบเหรียญนะครับ นี่เป็นที่มาของ ชื่อเหรียญนะครับไข่ปลานะครับหกห้านะครับ จัดสร้างโดยคนเกิดนครสวรรค์นะ คุณป๋องนะครับป๋องสุพรรณการันตีนะครับ เหรียญสวยมากนะนี่ครับ ใส่กรอบนี่สวยเลยนะเหรียญนี้นะ บล็อกทองคำด้วยนะครับ แต่ละรายการจะไม่เหมือนกันนะครับ การตอกโค้ดหรือว่าอักขระเลขยันต์นะครับต่างกันนะ นะบางรายการนี่ตอกตอกเลขโค้ดด้านหลังนะครับ เหรียญไม่ได้ เล็กแล้วก็ใหญ่มากนะกำลังสวยนะ รุ่นนี้นี่มีงานลงยาด้วยนะลงยาแดงนะ แต่ว่าผมชอบแบบเพียวๆนะ งาน ไม่ต้องลงยาก็สวยนะแบบนี้นะ นี่ครับ ไม่มีห่วงนะครับ รุ่นนี้นี่ต้องบอกว่าแย่งกันปิดแย่งกันประมูลเลยนะครับ เนี่ยใบหน้าหลวงพ่อนะ ออกม่วงๆนะครับ ออกลุงๆเลยนะครับเนี่ย สวยงามนะ เดี๋ยวจะมาอีกเหรียญหนึ่งนะผมจะมาอัปเดตให้รับชมอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะว่าผมได้เหรียญเนื้ออะไรมานะแต่ว่าเป็นลัง ชนวนนะครับแต่ไม่ใช่เนื้อหมาชนวนนะบอกได้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์นะในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอฝาก ไว้แค่นี้นะครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง Big Survey นะครับผม นะครับ